ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน เดี๋ยวผมขอแก้ไขอันนี้แป๊บนึงนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลจากการสิทธิ์โอเค บันทึกการเปลี่ยนแปลง ลืมทำอันนี้ของ stream มา อันนี้เป็น FFA 7 ทีมนะครับ คุณลัมโบ้ครับ เป็นคิวบาครับ คุณคิระคิวบา คุณปราบยูริ คุณป๋อง เยอรมัน คุณลูเกอร์อังกฤษ คุณเดลิงรัสเซีย แล้วก็คุณคราม เกาหลีใต้นะครับ นะเสียงอาจไม่มีแป๊บนึงเมื่อกี้ ไปแก้ stream มา เอ้าหมาตาย ใครฆ่าหมาบอกมาเดี๋ยวนี้ ไปเสียตังค์ด้วย ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ยังพอเล่นได้เนาะ แบบนี้ตั้งแต่หยุด stream ไปก็ไม่ได้ stream อีกเลย ก็ไม่ได้เล่นอีกเลยครับแบบนี้ เพิ่งจะเล่นในรอบ2 สัปดาห์เนาะ เอาหน่อย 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 stream ไม่ลงไม่หลุดใช่ไหมทุกคน stream ไม่หลุดใช่ไหม พิมพ์บอกด้วยเนาะว่าผมไปแก้ไขมาเมื่อกี้ เอายังไงหมาตายอีกแล้ว ผู้ได้ขาหมา มาดูครับว่ายูริคุณปราบจะโดนหรือเปล่าครับ จะเป็นตัวล่อตีนเพื่อนไหม เห็นชื่อยูริขึ้นแล้วมันหมั่นไส้ครับ ต้องรีบตัดมันครับ ยิ่งมีน้ำให้มันลงด้วย โอ้ฝนก็มาแล้ว แมงมุมขยุ่มหลังคา เอายังไง ใครจะเจอกับใครก่อนครับ ต้องมารอดู เรามารอดูครับว่าใครจะลงน้ำก่อนเพื่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครลงน้ำนะ ต่างคนก็ตามล้อมรั้วแล้วครับ เริ่มที่จะล้อมรั้วนะ กันบ้านตัวเองแหกครับ นี่ครับตีเลดี้มาแล้วครับ วันนี้ก็ลาดตระเวนครับ ไลโน่เริ่มมาแล้วของคุณกีฬาครับ นี่คนนี้เล่น sniper ครับ อูแทงที่เทเยอร์ก็มาแล้วครับคุณป๋องครับ ส่วนคุณปราบนี้เน้น Gatling Tank นะครับ หมูรถแรกกี่คันเนี่ยรถแรก4 คันนะครับเก็บตังค์รัวๆครับคุณลิง นี่ครับอาวุธเริ่มออกมาแล้วครับ ไลโน่ครับ อยู่ฝั่งนี้ลงแร่2ลงครับแกไม่ขายทิ้งสักเลยเนาะ ฐานเครื่องบินมาเรียบร้อยครับ BLACK อีเกิลจะมาหรือเปล่า โห ของใครบ้างครับเนี่ย วิ่งตามด่ากันมาเลย แต่ลอยมานี่ครับ ปิ้วไหมปิ้วเรียบร้อยครับเตะครับเจอไวรัสครับ โอ้โห เอาไลโน่เริ่มมาแล้วครับ เอายังไงไลโน่ ยิงเขาใส่เจอรถแรกครับเจอรถแรกครับยิงรถแรกก่อน เอามายิงตึกครับถอยถอยถอย ฝั่งนี้ก็จะเข้าฝั่งนี้ก็จะเข้าจะเจอแซนด์วิชหรือเปล่าครับฝั่งยูริเริ่มโดนนะครับ ป้าลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องรีบเคลียร์หรือเปล่าไม่งั้นเดิมน้ำมานี่ลิ้มแฉ่งเลยนะครับ อีซึมแทงมาแล้วครับนี่ครับมาตัดคนในตึกก่อนนะ เอารถยกก็มารถยกก็มา ไง Gatling Tank กับรถยก3คันนะครับยกมาแล้วครับ มีหลาดแทงมีหลาดแทงยิงอะไรรถยกแตกหนึ่ง รถยกโดนไหมรถยกยังไม่โดนรถยกไป เอาวิ่งเข้าใส่ครับเอาแล้ว เหนือทีมมาก็เจอไวรัสยิงรัวๆครับ เอาไงตุ้มตุ้มตุ้มพยายามยิงพยายามยิงพยายามยิง มันถึกมากนะครับนี่ครับ tank destroyer มันถึกมากมันยิงรถด้วยกันแรงแล้วก็ถึกครับ เอาฝั่งนี้ก็เข้าต่อครับโอ้โหเจอแซนด์วิชแล้วครับคุณเดลิงก็เข้าครับ คุณมาเข้านี่ครับพยายามตัดตัวที่ออกจากเกมก่อนนะครับเอายังไง ใส่กันนัวครับตอนนี้ตุบตับตุบตับฝั่งนึงก็ตัดลงแร่ฝั่งนึงก็วิ่งเข้าฐานนะครับจะตัดฐานใหญ่นะครับ คุณเดลิงจะได้หรือเปล่าครับ ไดโน่กำลังจะได้ครับแต่แตกก่อนโดนยกกระรัวเอาฐานใหญ่ได้ไหมได้ไหมจะได้ไม่ได้โดนยกโดนยกนี่ครับฝั่งนี้ก็ใช้ tank destroyer ครับ มาตัดรถแรกครับรถแรกแตกได้ครับมีกิลลี่ด้วยครับ โอ้เสียหายนะครับเอาไงเอาไงได้ไหมจะได้สักคันไหม รถแร่รถแร่รถแร่จะได้ไหมยังไม่ได้ครับ โอ้นี่ครับแตกเจอรถแร่ เจอป่วนครับ โอเคน่าจะกันบ้านได้นะครับ เสียงใครบีบแต่ปิ๊กปิ๊ก โคโนสเปียมาเรียบร้อยครับของคุณ Google ครับ โอ้ใส่กันไปชุดหนึ่งครับเมื่อกี้นัวเนียเลยครับ อ้าวสีเขียวสีเขียวรถแรกวิ่งมาทางบ้านเขาครับ แต่นี่ครับเรือดำน้ำมาแล้วครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เอารถแรกมาเปิด map หรือเปล่าครับ แต่ฝั่งนี้ใช้แล้วก็เทียร์มาครับเอามากันครับ นี่ครับตัดตรงรถครับตัดต่อไม่รอนะ บอกแล้วครับถ้ามันได้ลงน้ำครับฐานใหญ่ก็ไปใช่ไหมเอ่ยฐานใหญ่ก็น่าจะไปนะ โอ้ยเอาแล้วไงครับ วิ่งเข้าใส่เลยครับ tank destroyer ครับ3บั้งนะครับ เอาไง ตัดป้อมปืนไหมตัดป้อมปืนไหม ไม่ตัดป้อมปืนนะ ต้องพับรถแทนเดวิ่งหนีครับ เอาลงรถแตกนี่ครับเจอแซนด์วิชครับเอาไงทุบโอ้โหคนงานครับเหมืองแร่ทุบครับ ชาวแร่ชาวแร่นี่ถ้ายิ่งพับเป็นรถฐานใหญ่แบบนี้ยิ่งเจอ tank destroyer ยิงนี่มันยิ่งยิงแรงนะครับ แล้วก็เกียร์เขาก็มีนี่ครับฝั่งนี้ก็ไล่เกียร์ไปครับ อยู่ที่โคนสะกดจิตได้อยู่ที่โคนอยู่ที่โคน ขายสะกดจิตเรียบร้อย ตูนรัวๆครับเอาไง จัดการได้ไหมจัดการได้ไหม ยกมาครับนี่ครับรถไทยเนี่ยต้องวิ่งหนีครับ ฝั่งนี้มาต่อมาต่อ tank destroyer tank destroyer นี่ครับยิงไปครับเหลือแค่รถยก2คันแตกครับรถยกแตก tank destroyer 3บ้างด้วย นี่ครับตัดมาหลายคนรัวๆครับตัดรัวๆการเงินจะไม่มีเอานะครับ ไถแล้วก็เทียครับมายิงคนในตึกครับ วันนี้เห็นครับจะวิ่งตามด่าครับนี่ครับอันนี้ก็ไล่ไถบ้านครับเรือดำน้ำครับ ได้ด้วยครับอูฐานบินไปเรียบร้อย ต้องรีบเคลียร์ให้หมดครับฝั่งนี้วิ่งตามครับวิ่งตามรถฐานใหญ่แล้ว รถฐานใหญ่ไม่รอดไม่รอดครับอูรถฐานใหญ่คุณปราบก็ไม่เหลือครับ เหลือแค่โรงไฟฟ้ากับฐานเรดาร์นะครับ ต้องรีบเคลียร์2ฐานนะครับถ้าไม่เคลียร์ในบ้านเด็กเอ้านี่ครับยอมแพ้ไม่ไหวครับโอ้ย บอกแล้วชื่ออยู่ดีมันเรียกตีน <laughs> เอาแต่ตัดมาที่คีรอบร่วงครับ เอาเลยครับบ้านคุณครามครับ โดนปวดโดยคุณคีระครับเอาไงไลโน่กับกิลลี่ไลโน่กิลลี่ ใส่กันแบบนี้กิลลี่เยอะกว่านะครับ โอเคยังเคลียร์ได้ครับจะวิ่งสวนเลยไหม เอาเลยครับ ไม่สวนครับรอครับรอไปซึมแทงมานี่ไงครับ แต่ BLACK อีเกิลมาแล้วครับจะไปใส่พยายามตัดคนในตึกก่อนนะครับ <coughs> ตัดมาที่ฝั่งนี้เอ้าฐานใหญ่ไปตอนไหนครับเนี่ยโดนอะไรครับ ของสีเหลืองก็เช่นกันครับนี่ครับมัวแต่โฟกัสฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ใส่กันครับ ขอไปด้วยครับ สีม่วงสีม่วงเอาครับเห็นรถแรกเห็นรถแรกแล้วครับ อุ้ยแหลกๆนิดนึงนะครับต้องขอไปหลายๆ ไม่นิดเลยแหละแหลกมากครับเนี่ย ทำไมมันแหลกอย่างนี้ เกิดจากอะไรปิงก็ไม่มีนะ วันนี้วิ่งเข้าใส่ครับนี่ครับตัดไปเรื่อยครับแมงมุมขยุ่มหลังคา ตูมเคลียร์แมงมุมได้ครับ ฝั่งนี้มีฮอครับฮอที่ทางอากาศได้ครับ นี่โอ้โหปีซึมแตงครับมาตัดลงฟ้ากลางนิวเคลียร์ครับ ของ Google ครับวิ่งใส่บ้านเลยครับ คุณนัมโบ้ไปเรียบร้อยครับ แต่โดนไถบ้านหรือเปล่า โอ้ bitrate drop เพราะว่าทำไม lag น่าจะกันได้อยู่นะ ตัดมาดีฝั่งนี้ก็จะวิ่งใส่กันแล้วฝั่งนี้เขาเอา นี่ครับไอพีมากันด้วย โอ้ยแหลกแหลกมากครับตอนนี้ แหลกแหลกแหลกจริงๆครับ Bitrate เข้ามา drop แต่ทำไม lag ครับเนี่ย ช่วงต้นทำไมลื่นปื๊ดนี่ครับ drop แล้วแน่นอนครับ bitrate ผมเป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ตขออภัยด้วยหลายๆตัดลงรถต่อครับ เอายังไง คุณคามไถบ้านคุณกีฬาครับ โอ้มันค้าง ต้องพับรถจะวิ่งหนีครับแต่ฝั่งนี้จะวิ่งตามไหม ไม่ได้วิ่งตามครับนี่ครับไล่ไถบ้านชิวๆครับ ไถบ้านต่อไม่รอแล้วนะ เอายังไง นี่ครับไล่ไถไปเรื่อยครับ อบอกลิสมาก็เอาไม่อยู่นะครับแบบนี้
Player defeated.
เอาคุณนโบนะครับออกจากเกมเลยครับเจอสีม่วงมาไล่เคลียร์นะครับฐานเดียวนิดเดียวเอง นี่ครับแต่สีชมพูคุณคามก็ไถบ้านคุณกีฬาไปเรื่อยครับ ต้องกลับมากันบ้านครับเจอโคโนสเปียครับโอ้ยกองสี ฟ้ามาครับโอ้ โอเคยังกันบ้านได้ยังกันได้ครับ แม่ เจอโคโนสเปียมานี่ครับยึดฐานด้วยครับ โอ้ ไม่ดูบ้านครับแทงเยอะๆมายิงรถแรกตัวเองครับเจอคุณป๋องครับเล่นแสบครับ เอาคุณป๋องไปเอาบ้านครับนี่ครับมัวแต่บุกบ้านเขาบ้านแตงโดนนะครับโอ้คุณคามครับ โอ้โหบุกบ้านเขาบ้านเราหาย กี่รอบ reporting ของใคร แต่ฝั่งนี้วิ่งเข้ามาแล้วครับไลโน่ครับ นี่ครับเคลียร์ได้ด้วย ตัดโคโนสเปียไปเรียบร้อย เอายังไงต่อ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งเข้าหารถแรกหรือเปล่าครับฝั่งนี้กิลลี่ครับวิ่งไล่ตามครับ น่าจะเคลียร์ได้ครับ ตุบตับตุบตับเคลียร์ได้ครับ แต่ฝั่งนี้วิ่งตามรถฐานใหญ่ครับ โอ้คุณกีฬาต้องย้ายบ้านโดยด่วนครับ คีรอบ reporting คีรอบ reporting นี่ครับมาครับสองลำครับโอ้ของคุณตะลิง จะไปไหนจะไปไหนดูครับ Iron Curtain ตอนนี้ของสีม่วงอีก2 นาทีครึ่งใช้งานได้นะครับ แต่สีชมพู เอาแล้วมาตัดรถแรกก่อนเอายังไง รถแรกแตกรถแรกแตกรัวๆครับ วิ่งเข้าบ้านนะครับเอายังไง คุณฟองจะกันไหวหรือเปล่า ล็อกเทียมาแต่เขามีไอวีอยู่นะครับ เอาลัดเลาะลัดเลาะมาลัดเลาะมานี่วิ่งเข้าใส่ครับหามิลาดแทงครับ ยิงมิลาดแทงไปได้ครับแทงเยอะๆโอ้แต่แทงเยอะๆมันยิงแรงครับโอ้คุณกูเกิลเก่าจีๆครับไม่ไหวครับนี่ครับ เจอฝูงกีรอบครับมาไล่ไถบ้านครับ ปีซึมแทงชุดนี้จะเอาไปไหนจะบุกบ้าน สีม่วงทันหรือเปล่าจะวิ่งเข้าไปถึงไหมเดี๋ยวบ้านจะหายก่อน อันนี้ต้องมารอดูครับโอ้กีรอบ3บังด้วย ตอนนี้ต้องรีบไถบ้านนะครับไม่งั้นบ้านตัวเองหายนะตอนนี้ก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปหาบ้านเขาครับเอามาใครอยู่ใครจะไปจะแตกตอนไหน จะตัดได้เยอะแค่ไหนมารอดู ไม่ได้วิ่งใส่ลงรถเลยนะ นี่ก็ฝั่งนี้คุมดำไหมครับโอ้ถ้าวิ่งใส่รถน่าจะได้รถอยู่นะครับ ตัดอะไร ไปตัดลงฟ้าเฉย ตัดตรงแรกครับ มีลงรถไม่ได้ด้วยนะครับแบบนี้น่าโดนเคลียร์บ้านนะครับคิดเราก็ไถไปเรื่อยครับ นี่เรียบร้อยครับโอ้โห ดูบ้านคุณป๋องครับ หายวิบหายวับเหมือนกันครับ
Player defeated.
เรียบร้อยครับสีฟ้ายอมแพ้เรียบร้อย ไม่ไหวครับ ฝั่งคุณกิระเริ่มกลับมาตั้งหลักได้แล้วนะ เอา สีม่วงมาเจอสีม่วงมาเจอฐานใหญ่ฐานใหญ่ต้องพับใส่วิ่งหนีแต่แตกไหมแตกแล้วสิแตกแล้วอีกสองนัดนัดหนึ่งนัดหนึ่ง ตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยฐานใหญ่คุณกิระไปแล้วครับ ลักเทียพยายามมายิงครับ ได้ยินเสียงคุมดำใครคุมดำเข้า เอานี่คุมดำวิ่งเข้าบ้านคุณป๋องครับ นี่ครับตัดไปเรื่อยครับ โอ้โห ไม่เหลืออะไรให้เล่นเลย ยิงไถไปเรื่อยครับ เรืออะไรเอ่ย ลงฟ้าสองลงกับ หินบล็อกหนึ่งอันนะครับ เอาค้างเลย เรียบร้อยครับเหลือแค่พินบล็อก เอาไง วิ่งเข้าใส่แล้ว ตูมเรียบร้อยคุณปองออกจากเกมครับ
Player defeated.
ตัดมาที่ฝั่งนี้ ไปไหนเอานี่ครับมาถึงบ้านครับเอาบุกบ้านเขาบ้านตัวเองแตกครับเอาหูยคุณเดลิงจะกลับมากันทันหรือเปล่า ตอนนี้เอายังไงถ่ายบ้านไหมถ่ายบ้านไหม แต่ต้องกลับไปกันบ้านครับคุณคิระก็วิ่งเข้าบ้านครับโอ้โห นี่มันกินหางใจครับ บุกบ้านคนอื่นไม่ได้ครับต้องระแวงบ้านตัวเองด้วยจะแตกกันนะครับ นี่ครับคุณกิระแอบมาเนียนครับ ต้องกลับมากันครับ น่าจะกันได้อยู่นะครับกันได้ครับเรียบร้อย อาจจะวิ่งก็ตัดบ้านคนคิระเลยไหม เหลือลงรถนะครับลงแร่หมดนะครับ แต่คีรอบก็มาครับ เอาไงอโบคลิส วิ่งลัดล้อมาครับ เดือบังไฟก็มีอีกของคุณกีระ เอาแล้วไง ตุ้มบ่ตุ้มบ่บ่ตุ้มบ่ตุ้มแต่ฝั่งนี้กลุ่มดำสายเรียบร้อยครับ น่าจะมาเคลียร์ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ลงรถยังไงลงรถไปครับเรียบร้อย โอ้ได้ตัดฐานแบบนี้เรียบร้อยนะสีชมพู แต่ยังมีมิลาแทงอยู่นะ เอาบุคลิสามบ้างเอาบุคลิสามบ้าง อึดถึกทน อึดถึกทนนี่ครับเอาบุคลิสามบ้างมันอึดถึกทนนะครับเรียบร้อย โอ้หายวิบหายวับครับโอ้แม่เจ้า จีจีครับคุณคามครับ ขี่รถมาดักรอหน้าบ้านนะครับ รอปิดเกมครับขี่รถ วันนี้ปั๊มตุ๊กๆมานะครับ เดี๋ยวลงไฟฟ้า เรียบร้อยครับ อูฝนตกแล้วครับทุกคน มีหน้าเน็ต drop ครับวิ่งแล้วตามบ้างตามบ้าง วิ่งตามอะไรวิ่งตามอะไร นี่ครับตัดลงไฟฟ้าวิ่งใส่ตุ๊ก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 เดี๋ยวแค่คันเดียว วิ่งใส่ลงรถเลยครับ อาโบคลิสก็มาต่อครับ วิ่งไปไม่ผ่านอาโบคลิสนะครับ มีกุมดำอีกครับ เดี๋ยวเอาคีรอฟมาแทงครับอาโบคลิสยิงไปครับ แบบนี้คุณตะลิงน่าจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ถ่ายบ้านไปเรื่อยครับ ตัดท่าเรือเลยครับ จ่าวจีจีครับพยายามสวนครับแต่สวนไม่ได้นี่ครับเรียบร้อย กลายเป็นคุณเดลิงครับเป็นฝ่ายชนะไป